ตอนนี้ผมสังเกตพัฒนาการทางความสวยนะครับน้องเพลงสวยขึ้นทุกวันทุกครั้งที่เจอนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อนาคตคงเป็นดาวในวงการลูกทุ่งอีกคนหนึ่งนะครับเสียง้ดีด้วยจ้าขอให้โชคดีในการรำวันนี้จ้า
โอ
เราตามล่ากันต่อไป ดูจากบั้นท้ายแล้วนะครับไม่มีใครต้องเป็นพี่นุ้ยคนเดียวเท่านั้น พี่นุ้ยพร้อมให้คุยไหมครับอ๋อโอเคเสร็จแล้ว สวัสดีครับ
ว่าอ้ออ้ออ้อ อ้องามเอ้ยงามเอ้ย
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะ
อันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์ในมโนราด้วยเปล่าครับตรงนี้ตรงนี้
อันนี้มันมีของมันเองนะคะ
อ๋อเห็นแววๆครับก็เลยขี้สงสัย
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยเคยรำมาก่อนไหมโนรา
จริงๆแล้วเคยล่ำตอนเด็กๆนะคะตอนเด็กๆหัวเราเป็นคนตายเชื้อสายตายก็คือไม่ว่าเป็น
แต่แต่ไม่ไม่ใช่เคยดำนะเคยเคยรำนะ
ไม่ ดำกันค่ะดำดำ
ครับดำกัน
ค่ะ <laughs> ก็จริงๆก็ล่ำมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะแต่ว่าพอย้ายขึ้นก็แต่เราก็ทำกิจกรรมเอิญมั่งทำอะไรมั่งแต่ว่าความเป็นเชื้อสายการล่ำเป็นก็คือล่ำได้อยู่แล้วค่ะ
อืม โอ้ยผมดีใจแท้เลยที่ว่ามีอยู่ในไส้เลือดนะครับ
ค่ะ
และมือผมก็รู้แล้วว่าผมไปไม่ได้
อันนั้นนั้นอันเมื่อติดเตา
<laughs> แล้วตอนนี้ผลงานเพลง
ค่ะ ตอนนี้ผลงานเพลงไม่ล่าสุดนะคะชื่อเพลงว่าแค่เสียคนเลวนะคะก็แค่เสียคนเลว
อ๋อแค่เสียคนเลว
ค่ะ
มันไม่มันไปยังไงครับ
ความหมายก็คือเป็นเพลงที่ว่าปลอบใจคนที่ว่ามีแฟนที่นิสัยไม่ดีนะคะ อ่าแล้วก็ในขณะว่างที่อยู่กับเราอาจจะ อ่าเจ้าชู้มั่งหรือว่าทำด้วยความเสียใจนะคะบางครั้งก็บอกว่าเมื่อความรักไม่ลงตัวก็อย่ากลัวกับการที่จะกลับมารักตัวเองประมาณ
แล้ว แล้วนิสัยไม่ดีใครต้องหันมาทางพิธีกรกันนะ
ก็ได้ข่าวมาว่าเจ้าชู้นะคะคุณ
เป็นไม่จริงครับผมแค่มีแม่ยายทุกจังหวัดแค่นั้นเองครับครับผม
ค่ะหยอก
ยังไงก็ขอให้พี่นุ้ย
ค่ะฝากด้วยนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่ยนะคะแค่เสียคนเลวนะคะแล้วก็เดี๋ยวอัลบั้มวางแผงเมื่อไหร่แล้วเจอกันนะคะ
จ้า จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอให้โชคดีพี่รวยๆจ้าศิลปินใหม่ของอาร์สยามนะครับเดี๋ยวรอ ทำเล็บแป๊บหนึ่ง ก็คุยไปด้วยได้เนาะ
ได้ค่ะ
อ่า อันนี้
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้อง
ต้นข้าวค่ะ
ต้นข้าวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คัดนิดนึงเดี๋ยวจะกลับมาสัมภาษณ์มันจะมีคนขอแหวกนิดนึงครับ ศิลปินคนนี้นานแล้ว เมื่อกี้ต้นข้าวใช่ไหม คนนี้ต้นตะเคียน เมื่อกี้สัมภาษณ์ต้นข้าวเนี่ยสัมภาษณ์ต้นตะเคียนนะครับ ทีมงานขอแป้งด้วยครับผมจะถูว่าเผื่อได้เลขมานะครับ นี่ก็น้องฟิล์มน้องจริงๆน้องฟิล์มก็จะได้รำด้วยแต่ว่าด้วยความสีผิวนั้นดูจากสีสีเสื้อ นิ้วคดเป็นญาติกับพี่หม่ำหรือเปล่า เป็นญาติกับพี่หม่ำหรือเปล่า เป็นญาติกับพี่หม่ำหรือเปล่านิ้วคดพี่หม่ำก็จะนิ้วคด อ่าน้องฟิล์มนลินทิพย์นะครับก็มานั่งให้กำลังใจพี่น้อง เอ่อ ตอนนี้กำลังชักภาพ รอนิดหนึ่งจ้ะ เราไม่เกี่ยว อ่าน้องต้นข้าวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
เคยรำมโนรามาก่อนไหม
เคยค่ะ
โอ้ย
แต่เมื่อหลายปีที่แล้ว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้สิบหกค่ะ
เคยรำตอนอายุ
เคยรำตอนอายุประมาณแปดขวบค่ะ
เป็นคนที่ไหน
เป็นเอ่อพ่อแม่เป็นคนใต้ค่ะแรงตายได้ค่ะเป็นคนใต้ด้วยค่ะชุมพรค่ะ
แรงตายได้ ครับ บอนซึ่งตอนนี้ออกเพลงชื่อเพลงอะไรครับ
ออกแล้วค่ะ เป็นออกเพิ่งเพิ่งออกซิงเกิลแรกไปค่ะ ชื่อเพลงว่าโทษฉันดีกว่าที่รับสายค่ะ ก็เป็นเพลงแบบช้าๆอะไรเงี้ยค่ะ แนวซึ้งๆค่ะดราม่าดราม่าหน่อย
อืมโทษฉันดีกว่า
ที่รับสายค่ะ
ความหมาย
ก็ประมาณว่าเออเราไม่โทษเธอหรอกที่เธอโทรมาโทษเราดีกว่าที่รับสายแล้วเราแบบเออก็น้อยใจเนาะเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้รักเราแต่เราก็ยังรับโทรศัพท์เขาอยู่ได้นะ
อ่า อืม น่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะ
ดอกจัน
ดอกจันสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งค่ะสี่ดอกจันสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งค่ะ
ทำยากเนาะใส่เล็บ
<laughs>
ก็ยังไงก็ขอให้โด่งดัง
ค่ะ
มากๆนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ลำมโนราวันนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ พวกเราพวกเรารายการซุปเปอร์ลูกทุ่งก็ขออวยพรให้ดังทะลุฟ้าไปเลยครับ ขอบคุณครับ
หนุ่ยเป็นเด็กสาวชื่อต้นข้าวนะพี่น้องหนุ่ยเป็นนักร้องของอาสยาม น้องออกดอกฟ้าอาสยามคนดีแฟนเพลงน้องพี่เคยเห็นหน้าลายห้อง ดูชื่อน้องเพลงมาบรรเลงทับรองบอกญาติพี่น้องว่าเป็นคนทักษิณ เทียบเป็นเจ้าพรมาว่ากลอนและให้ฟังทั้งหน้าทั้งหลังรักทุกคนเลยนะ หนุ่ยสุวีนาอีกหนึ่งอาสยามญาติมิตรติดตามไม่เคยจางห่างห่าง
สวัสดีครับ พี่ก็มีน้ำยา มีน้ำยา เพียงแต่ว่าพี่จูจนก็แปลว่าเฉยเลยไม่โดนต้องตะโกนว่า no เมื่อมาแลหัวพี่เป็นหัวปลีเพราะไม่มีบ้านตูไปกับคนเป้าตุงคุยฟุ้งโชว์รวยไฮโซทองแท้น้องน้องน้องไม่แลแม่เอ้ยรวยเลอบัตรสี เจอเขาน้องรวยแม่กล้วยตาดียิ้มบานแฉ่ง ชอบเขาเพราะเขารวยคนสวยนึกว่าสวยเลยอย่างแรง ถูกทิ้งวิ่งงอแกงเดี๋ยวมาร้องไห้
ช่วยตาดีปลายวีเหี่ยวคนรักเดียวเธอก็ไม่เอาช่วยตาดีปลายวียาวพี่ก็โมทนาถ้าไปกับเขาแล้วดีก็ไปช่วยตาดีปลายวีตกโดนหักอกเธอจะเสียใจเจอหักมุมมันจะคุ้มไหมคิดว่าไปสบายแล้วมาก็อายต้องกลายเป็นช่วยปวดปวดปวดที
มาแล้ว ต่อภูอาร์สยาม ไม่ยอมมาทีปะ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  เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
สนุกมากกว่าครับแล้วก็
ป้าเราเราเขาเดินไปคุยไปเข้าไปข้างในเต็นท์ดีกว่าจะได้เงียบๆด้วย
ได้ครับได้ มันมันมันมาก
ครั้งนี้ ครั้งนี้ต่อภูก็ยังเล่นเต็มที่เหมือนเดิม
ครับทุกที่ครับมันเป็นนิสัยเป็น อะไรสักอย่างไปแล้วครับ ถ้าขึ้นเวทีเมื่อไหร่ไม่ว่าจะฟรีหรือจ่ายตังค์เราเล่นเต็มที่ครับ
ป่ะเดี๋ยวเรานั่งดูนี่กัน
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าแฟนๆก็เอาพวงมาลงพวงมาลัยมาให้
ครับ
อ่ะ เมื่อกี้มีการเล่นมุกด้วย
ใช่ครับ
ว่าการขึ้นเวทีครั้งแรกในปีแรกของต่อภูต่อภูค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก ครั้งที่สองก็ยังเครียดอยู่ ครั้งนี้ก่อนขึ้นเวทีก็เห็นมานั่งวิดพื้นอยู่
ครับก็ผมวิดพื้นทุกครั้งก่อนขึ้นเวทีครับ
เป็นเคล็ดของเราหรือเปล่า
มันเหมือนได้ร่างกายมันตื่นเหมือนเหมือนเราวอร์ม ครับ
วันนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่า
กล้วยตานีครับ
เป็นซิงเกิลที่
สามครับ
ต่อภูอาร์สยามทั้งสามเพลงที่ผ่านมาจอยจ่าจอย
ครับ
ซิงเกิลที่สอง
ใช่ครับ
ซิงเกิลที่สอง
อ่าแฟนไม่รักก็โทรมา
อ่าเป็นซิงเกิลที่สาม
กล้วยตานีครับ
เรียกได้ว่าต่อภูเป็นเจ้าพ่อเพลงโจ๊ะเลยก็ว่าได้ของอาร์สยามตอนนี้
ก็ สงสัยอ่าบอสหรือว่าผู้ใหญ่คงจะมองว่าผมบุคลิกจิโก้
อืม
ซนๆไม่ ไม่เป็นคนไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยสุภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นชอบสนุกชอบอยู่ไม่นิ่งอะครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ต่อภูอาร์สยามก็ให้เกียรติรายการเรามาตั้งแต่ต้น
ครับต้องขอบคุณก่อน
อยาก
ที่ให้เกียรติผม
อยากจะให้ต่อภูฝากอะไรถึงแฟนๆขอบคุณแฟนๆเพราะว่าไม่มีแฟนๆก็คงจะไม่มีต่อภูอาสยามมาถึงสามซิงเกิลและเร็วๆนี้กับซิงเกิลที่สี่
ไม่มีครับ ครับ ยังไงก็ผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับจากใจจริงเลยก็คือผมจากบ้านนอกเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ทำสู้ชีวิตมาทุกอย่างแล้วก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วก็ คือได้ออกเพลงก็ดีใจแล้วแต่ว่าดีใจหนักเข้าไปอีกที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็โหลดเพลงผมหรือว่าอยากเห็นตัวจริงหรือว่าอยากฟังเสียงเราก็ ขอบคุณมากๆครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆขอเป็นเวอร์ชั่นภาษาใต้แล้วพูดปิดรายการได้เลย
ก็ต้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ก็ให้การต้อนรับดีเกินคาด แต่ผมก็ จะพยายามรักษาคุณภาพแล้วคิดงานดีๆ ขึ้นเวทีทุกครั้งเต็มที่ทุกครั้งนะครับแล้วก็ อยากให้ พี่น้องทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน ก็ขอขอบคุณรายการ ซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับแล้วก็แฟนๆรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยนะครับพันผือฟังเนื้อฝากตัวด้วย ผมก็ไม่ยังไม่เคยได้ไปเยี่ยมอย่างเป็นทางการเพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ใต้ส่วนมากก็ขอบคุณทางรายการแล้วก็พี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้ววันนี้ผมกอและก็ต่อภูอาร์สยามก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วกันนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ และปีหน้าเจอกันใน
ครับ
ลูกทุ่งเฟสติวัลปีที่
สี่ครับ
เจอกันแน่นอนครับ
มันกว่าเดิมแน่นอน